สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA AutoReview ช่องรีวิวรถที่ครบครันที่สุดในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือแม้กระทั่งรถสุดล้ำในอนาคตที่ทุกคนรอคอย วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับนวัตกรรมใหม่ที่พลิกโฉมวงการยานยนต์กับรอเรือถอถุง 2025 Flying 4x4 ยานพาหนะที่สามารถขับได้ทั้งบนถนนและบินได้บนท้องฟ้า พร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยและฟีเจอร์ที่ทำให้เรารู้สึกราวกับอยู่ในโลกอนาคตอย่างแท้จริง 2025 Flying 4x4 ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเดินทางทั้งบนพื้นดินและในอากาศ โดยตัวรถใช้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบออฟโรด ที่มีความสามารถในการลุยทุกสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นทางลาดชัน หิมะหรือทรายนอกจากนี้ยังมีปีกพับได้ซึ่งสามารถกางออกเพื่อเปลี่ยนโหมดสู่การบินเมื่อจำเป็น ปีกที่ใช้นั้นทำจากวัสดุน้ำหนักเบาพิเศษที่เรียกว่าคาร์บอน infused ไทเทเนียมซึ่งมีความแข็งแรงแต่เบากว่าคาร์บอนไฟเบอร์ธรรมดาหลายเท่า ทำให้สามารถกางและพับได้อย่างรวดเร็วโดยไม่กระทบต่อเสถียรภาพของตัวรถ พลังขับเคลื่อนของ Flying 4x4 ใช้ระบบไฮบริดระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ ซึ่งช่วยเพิ่มทั้งแรงบิดและความเร็วสูงสุด ตัวมอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลังถึง 300 กิโลวัตต์ทำให้รถสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาไม่ถึง 5 วินาที และเมื่ออยู่ในโหมดบินสามารถลอยตัวขึ้นฟ้าได้ด้วยพลังจากเทคโนโลยี Propeller Lift System ที่พัฒนามาจากโดรนระดับอุตสาหกรรม การบินสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้ในระยะประมาณ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ภายในห้องโดยสารของ 2025 Flying 4x4 ถูกออกแบบมาอย่างหรูหราและไฮเทค ใช้วัสดุหนังแท้เกรดพรีเมียมเบาะนั่งแบบ ergonomic ที่ปรับไฟฟ้าได้ 16 ทิศทางพร้อมระบบนวดในตัวระบบหน้าจอ Infotainment แบบ OLED กว้าง 15 นิ้วเชื่อมต่อกับระบบปฏิบัติการ AI อัจฉริยะที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย รองรับทั้งการนำทางควบคุมการบิน และแสดงข้อมูลสถานะของรถแบบเรียลไทม์ หน้าจอแสดงผลแบบ HUD ก็ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นข้อมูลสำคัญต่างๆ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนหรือท้องฟ้า ด้านความปลอดภัยก็ถือว่าจัดเต็มเช่นกัน Flying 4x4 มาพร้อมกับระบบเรดาร์รอบทิศทาง กล้อง 360 องศาเซ็นเซอร์วัดระยะเลเซอร์ และระบบหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางอัตโนมัติขณะบิน รวมไปถึงระบบ Auto Landing ที่สามารถนำรถลงจอดในจุดที่ปลอดภัยโดยไม่ต้องควบคุมด้วยมือ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ โหมด Autopilot สำหรับการเดินทางระยะไกลทั้งบนถนนและในอากาศ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกควบคุมด้วย AI ที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่เพื่อปรับการตอบสนองให้เหมาะสมที่สุด รูปลักษณ์ภายนอกของรอเรือถอถุง 2025 Flying 4x4 ก็โดดเด่นไม่แพ้สมรรถนะตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลมสูงและมีการซ่อนไปของเครื่องยนต์ไว้ภายในเพื่อความเรียบร้อย ปีกและใบพัดเก็บได้เนียนจนแทบมองไม่เห็นเมื่ออยู่ในโหมดถนน ล้อขนาด 22 นิ้วพร้อมโช้คแบบ Air Suspension ปรับระดับได้อัตโนมัติตามสภาพถนนและความเร็ว ระบบเชื่อมต่อของรถก็ทันสมัยแบบสุดๆ สามารถเชื่อมกับสมาร์ทโฟนได้ทั้งระบบ iOS และ Android มีแอปพลิเคชันเฉพาะที่ใช้ควบคุมฟีเจอร์ต่างๆ ของรถจากระยะไกล เช่นเปิดปีกเปิดไฟตั้งค่าเส้นทางการบินล่วงหน้ารวมถึงอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA ได้โดยตรงจากศูนย์ควบคุมหลัก 2025 Flying 4x4 จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์หรือเครื่องบินธรรมดา แต่เป็นยานพาหนะอัจฉริยะที่เชื่อมโลกภาคพื้นดินและอากาศเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีและต้องการความสะดวกในการเดินทางที่รวดเร็วและหลากหลาย หากใครที่กำลังมองหาประสบการณ์ใหม่ในการขับขี่ที่ทั้งปลอดภัย หรูหราและล้ำสมัยรถคันนี้คือคำตอบ และนี่ก็คือรีวิวฉบับเต็มของรอเรือถอถุง 2025 Flying 4x4 จากช่อง SA AutoReview หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับยานยนต์ล้ำอนาคตอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า